สวัสดีครับ วันนี้ ก่อนนอนนะครับก่อนนอน ไปติดตามข่าวเรื่อง โควิด-19 โควิด-19 นะเป็นโรค ไวรัส โควิด-19 นะครับที่มาตามบ้านเรา หลายๆหน่วยงานเขาก็ รณรงค์กันนะครับ เพื่อจะป้องกัน นะครับ แล้วก็ หลายๆอย่างตอนนี้นะครับบ้านเมืองเรามันไม่ใช่บ้านเมืองเราแล้ว ทั่วโลกตอนนี้ประสบปัญหาไอ้ โรคไวรัสโควิดนี้นะครับ ซึ่ง ประเทศจีนเขาสามารถควบคุมได้แล้วตามข่าวนะครับตามข่าว ประเทศไทย ที่ตามข่าวล่าสุด รู้สึกว่าติดเพิ่มมาเล็กน้อยนะครับ แต่ว่า ไม่รู้นะความรู้สึกผมว่า เสียชีวิตหนึ่งรายก็คนที่มีอายุนะครับ ถ้าเราป้องกัน โดยสตินะครับป้องกันได้โดยสติครับ ผมว่า เราพลาดไม่ได้นะครับ ความรู้สึกผมที่ผ่านมาผมว่าคนไทยสามารถผ่านไปได้ ตอนนี้ผมเมื่อกับหลายๆคนนะครับ ผมไม่ได้หวังกับรัฐบาล นี้เลยครับผมไม่ได้มีความหวังเลย พอเลยจากรัฐมนตรีเลยจากอะไรรอบๆด้านหลายๆสิ่งหลายอย่างเราพึ่งตัวเองดีว่านะครับ ไม่ต้องไปพึ่งโอ้นะครับ คือ พยายามป้องกันตัวเองแต่นะครับแต่ย้ำว่าอย่า วิตกจริตจนเกินไปกับไม่ห้ามทำนู่นไม่ห้ามทำนี่ทำได้ไม่ได้ถ้ามาโรคนี้มัน ป้องกันนะมันป้องกันได้นะครับมันจะป้องกันไม่ได้แต่รักษาได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกลัวให้มันมากจนเกินไปกับระวังตัวได้ป้องกันได้ครับแต่ว่าเราอย่าวิตกจริต ให้มาก เมื่อบางคนดีไปถึงบรู้ข่าวว่าเพื่อนติด เชื้อโรค ไวรัสโควิดนี้ก็มาปุ๊บ บางคนด่าเร็ว ปันนูปันนี้ไม่ป้องกันโน่นนี่นั่น ผมถามนี่กับว่า ใครรู้ว่ามันติดป่าไหน มันไม่ใช่เรื่องทำต้นต่างเพศนะครับที่ว่าไปถึงในตอนนี้เราพอได้ทุบน้ำหน้ามึงเป็นเอดนั่นมึงอาจนักมึงอาจนักมึงเกรดนักพอได้ด่ามันได้มึงจับป้องกันมันใจทุ่งด่าได้แบบนั้นหนังเกียรติมันได้ นะครับ แต่โรคนี้นะไอ้ไวรัสไอ้โควิด-19 นี่ มันไม่ใช่รู้ทั่วนี่ครับพอไปติดตนไหนมันก็ไปทำงานมันก็อยู่เป็นคนปกติตัวไปที่ว่าไปทำนู่นทำกิจกรรมนู่นตัวปกติ มันไม่ได้ตั้งใจไปรับเชื้อโรคมา คนบ้าได้ครับที่ว่าตั้งใจไปรับเชื้อโรคมาเพื่อไปไม่ใช่นะครับเกี่ยวคิดเลยดิ คุณไม่เจอตัวเองคุณไม่รู้เลย ไอ้คนที่ว่าให้กำลังใจเพื่อนครับเพราะมันดีด้วยนะครับ เราต้องให้กำลังใจเขานะครับคนที่ บังเอิญต้องเข้าไปติดเชื้อโรคนี้มาครับ ก็ไม่ได้เจตนา ไม่มีใครหรอกเดี๋ยวการุณเดี๋ยวร่างกายเป็นอะไรกับเชื้อโรคมานะครับก็ไม่ได้เจตนา แต่บางคนด่าได้ที่ให้ปันโนมั่งปันนี้มั่งโดยจะไม่รบป้องกันตัว มันไม่ใช่อยากเป็นครับ มันไม่ใช่อยากเป็น ถ้าเจอกับตัวเองนะไอ้ตัวที่ด่าเพื่อนเก่งเก่งแข่งกันถ้าเจอกับตัวเองนะ รู้สึกกับ มึงนี่ปากเก่ง พิมพ์เก่งคีย์บอร์ดเก่ง หยัดแม้ถ้าเจอตัวนักที่นี่จะรู้ ไม่มีใครอยากเป็นครับเราให้กำลังใจก็ได้ครับ ให้กำลังใจก็คนบ้านเราคนโคนด้วยกันนี่ครับ ถ้าคนโคนไม่เจอคนโคนคนไทยไม่เจอคนไทยใครช่วยครับไม่ต้องไปหวังรัฐบาลประยุทธ์ผมไม่ได้หวังผมเลิกหวังไปนานแล้ว นะครับ ช่วยกันให้กำลังใจกันครับ อย่ารังเกียจเพื่อนครับคนที่เป็นเขาไม่ได้ตั้งใจที่เป็น ได้มาเก็บฟัน นะครับ ช่วยให้กำลังใจเขานะครับก็รอง อย่าเล่คนติดเชื้อโควิดนี้เป็นอาชญากรข้ามชาติ อย่าเล่มันไปข่มขืนคนมา30คนมันไม่ใช่ครับเขาไม่ได้ตั้งใจเป็นนะ ไม่เจอตัวเองคงไม่รู้เราจะนานเร็วเราต้องให้กำลังใจเขานะให้เขาให้เขาผ่านโรคนี้ไปได้ให้เขาต่อสู้ไว้ได้ให้เขาให้นะครับ เด็กเราก็ช่วย <coughs> สวดมนต์เลยครับทีนี้ สวดมนต์เลยป้องกันว่า ศาสนาไหนก็แล้วแต่ศาสนาอิสลามไปอิสลามศาสนาพุทธก็พุทธที่จะคิดช่วยสวดมนต์ ให้เรื่องปันนี้มันผ่านไป จากโลกนี้ทักทีผมไม่จะชาติผ่านมาติดไทยเลยแล้วครับผมอยู่ทั่วโลก เศรษฐกิจตัวนี้ก็นักกับซบเซาอย่างนัก นะครับ การเมืองก็ได้ชู้เป็นครับขี้มูราขี้ไม้เองผึ่งได้ไม่ได้ครับ แต่จำมายั้งนะครับใครทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะครับ อย่าเอาวิกฤตตอนนี้นะครับของชาวบ้านตาดำๆที่เขาทรทุกข์ทรมาน อย่าเอาไว้ ก็อย่างไร ผลประโยชน์ นะครับ บนลั่งคนที่ว่า ลำบาก นะครับก็ลำบากตัวประเทศตัวโลกนะครับซึ่งทูมาเดี๋ยวไว้นู่นไว้นี่มาเดี๋ยวเอาเปรียบเขา ระวังนะครับ ไม่ได้ตายดีนะครับชาวบ้านแฉงตาลุดเลยดุกลุดเลย นะครับ การไม่แรกได้มากับคืนนี้เขา แค่อันเกิดอันตันใจว่า ต้องให้กำลังใจกันนะครับผมเลยย้ำตีต้องให้กำลังใจคนที่เป็นโรคโควิดนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ตั้งใจเป็น อย่าไปด่าเขานะครับไอ้คนที่ว่าบ้าพลังนี่ไอ้คนที่ว่าดันไปหน้าครับคือการุณนี่ก็คือปล่อยมันไปมั่งแต่บอกเพื่อนไม่อยากเพื่อนด่าคนมึงมาเดี๋ยวเพิ่มนู่นนี่นั่นนะครับเอ๊ะตาอะไรได้มั่งว่าได้เป็นอะไรนะครับก็รอง นะครับให้กำลังใจเขา ถ้าเจอตัวเองมึงจะรู้นะครับ เนี่ยผมไม่เหนือเพื่อนเวลา คนหลายๆคนที่พอดูข้าวคนนู้นเป็นคนนี้เป็นโอ้มาแกก็เลยว่าระวังนิดนั่นวันนู้นวันนี้นั่นอย่าไปเข้าเคบ้านมันนั่น ป้องกันได้ครับแต่อย่ารังเกียจเขาสงสารกันนะครับ คนไทยด้วยกันคนคนด้วยกันนะ ช่วยๆกันนะครับคนละไม้คนละมือ นะว่าแค่นี้ครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ